สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับหมอลำขวัญใจเป็นแฟนครับ งานมินิคอนเสิร์ต มื้อนี้อยู่ที่วัดทักษิณบ้านโศกบ้านหมอลำเองครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับงาน อ่ามื้อเว้นนี้ ได้ไปเป็นงาน ฌาปนกิจ ของคุณพ่อ ครับปันดีบ้านโศกนะครับมื้อแรกนี่เป็นเลยให้มี จัดฉลองจัดบุญ มีมินิคอนเสิร์ตหมอลำขวัญใจแฟนๆครับพี่น้องครับวันนี้อยู่วัดบ้านทักษิณบ้านโศกครับมาเด้อครับพี่น้องพี่น้องบ้านโศกเสียบแสบเบอร์แม่ค้าก็มาขายได้มื้อนี้สามสี่ล้านพี่น้องเจ้าวสัน งานฟรีมื้อนี้งานฟรีพี่น้องกำลังลังมา พี่น้องกำลังลังมา
ครับนี่ก็ถึงเวลาที่หมอลำขวัญใจแฟนๆจะได้เริ่มทำการแสดงเด้อพี่น้องเด้อประชาสัมพันธ์กับพี่น้องอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องพี่น้องอยู่ภายในบ้าน
มินิที่ไม่มินินะครับวันนี้
พี่น้องเด้อเป่ามาเบิ่งหมอลำขวัญใจแฟนๆลูกหลานหมอลำขวัญใจแฟนๆมื้อนี้จะได้เริ่มทำการแสดงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
มินิที่ไม่มินิ นิ้วตัว ยังสบายสามพุ่นเนาะ ตาบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาก็ครูบาอาจารย์เป็นเรื่องปกปักรักษาบุญ
สดุดีพระยาแหลมนา
ที่มีจะเล่นรู้ว่าบรับสีเตงาราศีเป็นไปเด้อขอให้มีชื่อมีเสียงปีนี้ให้ได้
ปางดูเป็นสง่า ลำท่าพระธาตุชัยภูมิ สมบูรณ์ป่าเขาสารสัตว์
เก็บเงินแสนเงินล้านในกระเป๋าได้ล่ะเด้อสาธุ
ถิ่นพระแดงผ้าไหมดอกกระเจียวงามลือไกลอารยธรรมไทยทวารวดีนี่คือคำขวัญของจังหวัดชัยภูมิซึ่งเป็นที่ตั้งของหมอลำขวัญใจแฟน
เล่นแล้วนะครับพี่น้องเล่นแล้ว
บ้านเลขที่หนึ่งเก้าเก้าหมู่สิบสองบ้านโศกตำบลบ้านโศกอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิลูกหลานหมอลำขวัญใจแฟนจัดเสนอพี่น้อง
เอา
ไอ้หัวหน้าแมนผู้ไหนครับ ผู้ไหนครับหัวหน้าแมนครับ โอ้สวัสดีครับหัวหน้าแมนครับ
วันพวกตายแล้ว ฮะ พอมันตายแล้วไปยุใส่ ไปยุใส่บ้านเนี่ย
จ้า
ฮะ
จ้า
จ้าเขาจะมาบ้านบ่ เขาจะมาบ้านทีเนี่ย เบิ่งแย่งเบิ่งแย่ง แน่นอยู่บ่ เออ กลับไปอีกบ่ไปเนี่ยกลับพูดอีกบ่
รอผมกลางนา
เออ
รถไฟฟ้าใต้ดินนั่นไอ้ไอ้ที่ทะลุลงไปไหนนั่นบ่
เออ
ไอ้ที่มันทะลุลงไปเห็นข่าวบ่
เออเออเออเธอเห็นจี เป็นย้อนอย่างเป็นย้อนรถไฟฟ้าใต้ดิน
อันนี้บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดประกอบอันนี้เฮ็ดมัดเหล็กซื่อๆแม่นรถไฟฟ้าใต้ดินนะ
เป็นย้อนรถไฟฟ้าจี อ่า
ไปเป็นคนขับเข็น โอ้ยเห็น
เออเออเออ
โชคดี เห็นทุกคลิปทุกอย่างกดไลค์ตลอดเด้อ
ว่า เอาเฟียซื้ออย่างก็ไม่เห็น
แค่คนธรรมดาเดียว
ว่า
ไม่เห็นหรอก
บ่ไล่สดอยู่แต่ตอนนี้ก็ไล่แน่
พ่อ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 เห็นว่าตู้ขับการขับค้าอยู่เลยว่าเอ้า จำกูไม่ได้ว่าเลยหรอว่า
ได้ อันนี้มาพักว่ะมาพัก
สุดยอดสุดยอด เสียอลังการเสีย คุณน้อยก็ง่ายอลังการเนาะ
มินิมินิแต่ว่ามินิมันเนี่ยเอามาบักลายนึง
แต่ว่าครับไอ้เก่งนี่เขาไปเขาไปเลย ติดติดคาแล้ว ติดคาแล้วผม สองงานสามงานสี่งาน
นี่คร
ผมไอั้นั่นให้อยู่คนให้ตลอด
บ
แล้วอาจจะไม่รู้ว่าการโปรเฟสเป็นไง
แต่ว่าเบื้องหน้าไปที่โอ้ยเนาะฝนมาตกครับฝนมาตก เบื้องขางไปที่เก่าเนาะพี่น้อง แย่ไปที่วัน โอ้ย
เครื่องเสียงดีเครื่องเสียงคุณภาพทีละนันโปรโมชั่นสร้างสรรค์พระเอกหนุ่มประจำทีมงาน นี่คือพระเอกบาสธีรนันท์ กับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า ให้บุญนำท่าครับพี่น้อง
วิต สวดสวดนะครับพี่น้องครับ ผู้ใดปรบมือขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งหวาสีมาเด้ออีแม่เด้อ อ่ะส่งต่อกับตลอดทางต่อไปเลยก็แล้วกันครับผม
หมอลำขวัญใจแฟนๆปีห้าสร้างสรรค์แม่พญาป้ายแดง นี่คือคุณวันวันวิสากับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า ผู้ชายคนแรกครับ
รักบ่มีวันจาง ผู้ชายคนแรก ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เตรียมพบกับนักร้องไปได้เลย
ยังอยู่กับคอนเสิร์ตเพลงช้าช่วงแรกครับหมอลำขวัญใจแฟนๆปีห้าสร้างสรรค์นางเอกสาวประจำทีมงานป้ายแดง นี่คือน้องใบเฟิร์นปุญญพร จื่อบอก
แดง คือว่าเพจไรเนี่ยสีโลกแล้ว
แต่ว่าเขานั้นมีใจให้เจ้าของน้ำจบน้ำสมเป็นไปได้สิ ไปเองค่ะ แค่เขายิ้มเขาส่งสายตาหวานหวานบ่โดนบ่นานก็หักเขา หยิบเอาไปเพ้อไปฝันพันนา หัวใจ จังได้ละที
หัวหน้าโตดีนาเฮานั่น
เขาเปิดโต๊ะตำแหน่งเจ้าของหัวใจ
แมนจักรพันธ์
สุดท้ายเจ้าของได้นั่งห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้า อารมณ์ได้ช่วยกันนะคะ ได้เป็นคนแท้ตั้งแต่บ่ทันบอกหาได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วเอาซา ก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานหักเขา อยู่ซื่อๆก็ได้สื่อเอาใจไปหามองเจเพียงหักไปแล้วเขาบ่แลบ่เลี้ยว
วันนี้ขอบคุณเครื่องเสียงธีรนันท์นะครับ
บ่ต้องโทษ
เครื่องเสียงประจำวงใจแฟนวันนี้มาแบบมินิคอนเสิร์ตนะครับ
ใจมันบอก ออกเจ้าของคำเดียว
อาร์ตพี่น้องมาหลายอยู่เด้อครับ
น้องไปเพื่อนคุณยาพรสวัสดีพี่น้องบ้านโศกสุภูสุคนค่ะ ฝากอีหลาเด้อบอกพ่อแม่แม่ เอาอยู่กับพวกเราในช่วงแรกนะผลงานเพลงช้าๆนะคะ อันใดก่อนแม่ เป็นจังใดละที เขาเปิดโต๊ะตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของได้นั่งห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้าหู ได้เป็นคนแท้ตั้งแต่บ่
ไอ้แม่พญากับมาจีนี่
ได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝัน
แม่พญากับมา ไม่ได้ขึ้นห้านบ่
จบแล้วเอาซาก่อนหัวใจแหลกลานเป็นตำนานหักเขา อยู่ซื่อๆก็ได้สื่อเอาใจไปหามองเจเพียงแค่ปลายเล็บเขาไปนั่งบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษ
วันนี้ได้รูปแบบมินิคอนเสิร์ตนะครับฝากด้วยนะพี่น้องเด้อหมอลำใจแฟนนะครับ มินิแต่ไม่มินิหลังทีมาเยอะมาก
ได้เป็นคนแท้ตั้งแต่บ่ทันบอกหักได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วเอาซาก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานหักเขาข้างเดียว อยู่ซื่อๆก็ได้สื่อเอาใจไปหามองเจเพียงแค่ปลายเล็บเขาไปนั่งบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษ ใจมันบอกเดียวเอาเจ้าของเขา
เอกไหนก็มาครับ น้อ ตรงๆก็มา อ้าวพระเอกป้ายแดงครับน้องวิน น้องวินอะไรนะชื่ออะไรนะวินอะไรนะ วิน วินวีรพัฒน์ อ่า มินิที่เป็นมินินะครับทุกคน บ่าวเม่นมาให้กำลังใจวันนี้เอ่อ backup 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 พี่ไททันก็มาครับวันนี้พี่ไททันก็มานะครับ เออพอพญาป้ายแดงกันมาเมื่อนี้ วันนี้โอ้เบลลลิตา มามาครับ
ไปกันต่อกับนางเอกสาวตรงตรงเอกฤดี
เอ้าเมื่อกี้เล่นอยู่ทั้งหัน
นางเอกสาวประจำทีมงานหมอลำขวัญใจแฟนๆในค่ำคืนนี้
นะ มาเขียนคิ้วอ่ะ เขียนคิ้วเขียนคิ้วอ่าไม่เขียนคิ้วอยู่ไม่
สวัสดีพ่อยานอีกครับ
อ่า มื่อนี้แดนเซอร์ก็เป็นประจำวงนะครับ อันนี้น้องอิงฟ้าครับพี่น้อง เออ ใครเนี่ย อ่าลูกสาวหวานน้องน้ำหวาน วันนี้เป็นแดนเซอร์ครับ เขาเสียเอาตั้งแต่สมาชิกในวงครับมื้อนี้แล้วก็น้องๆแดนเซอร์ก็มาช่วยกัน นี่ พี่ตั้มอีสานบ้านเท้าเชิม <laughs> อ้าว นางเอกปอวันนี้ได้รับเป็นแดนเซอร์นะครับวันนี้ เราจะช่วยกันแบบ วันนี้โอ้ยดีใจดีใจคือแบบว่าวันนี้ร่วมด้วยช่วยกันพี่โอมก็ช่วยดูแลเรื่องผมด้วย น้องยานี ก็เป็นหนาตะเว้นดิเนี่ย ครับไปรับงานศพมาหนาตะเมื่อเศร้า น้องแป้งอ่า ตั้งตลก บ้านแม่ขั้วกับมา แม่ขั้วกับมาวันนี้ขึ้นร้องเพลงวะเนี่ย <laughs> เออมาเบิ่ง อ่ะพานั่งแม่ สามร้อยหกสิบองศา คนเมืองสองร้อยกว่าแม่สอง อ่า มินิที่ไม่มินิครับบ้านโศกครับบ้านโศกคอนสวรรค์ครับผม บ้านโศกคอนสวรรค์ชัยภูมิครับอยู่ที่ชัยภูมิครับ วันนี้ backup จากทีมงาน อาจารย์ธีรนันท์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ฝากด้วยนะครับมินิคอนเสิร์ตหมอลำขวัญใจแฟนๆครับพี่น้องครับผม วันนี้มาในรูปแบบมินิคอนเสิร์ตนะครับ ฝากมาให้พี่น้องได้ชมฟรีครับวันนี้ชมฟรีนะครับ แม่กบก็มาแม่กบก็มาแม่กบก็มา
ค่ะ มาครับพี่น้องค่ะบ้านโศกเด้อกำลังใจกันกับมินิคอนเสิร์ตหมอลำมาใจแฟนๆค่ะ
วันนี้วันนี้ชมฟรีด้วย
สมพี่เราพี่น้องอยู่ไกลๆฟ้ามาเด้อ
พี่น้องพี่น้องมาหลายหลายแม่มื้อนี้แม่
อ๋อ
ดีใจครับ
ว่าแม่ข้างหน้ากระไรค่ะ
เออดีใจครับป้ามาพี่น้องป้ามากำลังจวด กำลังไหล วันนี้ได้สองร้อยแปดสิบนะครับก็ก็แฟนกับบาสอยู่ในอ๋อ น้องบาสกำลังนั่งแต่งหน้าอยู่ครับ มันเอาให้ คิดถึงนะเกษณี สวัสดีครับมันหมานค่ะกทมครับอย่างชัดเจนขอบคุณครับ คนนึง คนคนเมืองไล่หลาย คนเยอะมาก
โอ้ย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะที่รับชมตอนนี้นะครับแล้วก็พี่น้องนะครับที่อยู่ใกล้นะครับบ้านโศกนะครับพี่น้องมารับชมได้ที่อ่าวัดบ้านโศกนะครับพี่น้องครับแล้วก็พี่น้องอะไรนะครับที่อ่า รับชมผ่านไลฟ์สดนะครับการกำลังใจทีมงานหมอลำขวัญใจแฟนเลยนะครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับ
เมื่อกี้มีแฟนขับบ้านมาเบิ่งครับ แล้วบอกอยู่กรุงเทพ
อ๋อสวัสดีพี่เอกราชจากกทมด้วยนะครับวันเปิดฤดูกาลวันที่สิบเอ็ดพอกันครับพี่ต้อมครับขอบคุณหลายๆครับ
พระเอกเกมกีฬากรเป็นยังไงนะครับเป็นพิธีกรป่ะวะเนี่ย มันจัดเต็มมั้เนี่ย เอาจากสองนาทีเนี่ยแหละขยายไป
ก็มาเสียให้เฮ็ดหลายหน้าที่แท้ ทั้งทั้งเบาทั้งสิมาเป็นแอดมิน โอ้ สวัสดีครับ กสิได้บอกว่าเจ้าตัว สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสมุทรทุกคนสวัสดีทั้งสองร้อยห้าสิบท่านนะตอนนี้นะครับแฟนคลับน้องอิงฟ้า ขอบคุณครับแม่แสงอรุณ พระเอกเกมจิลากรสวัสดีครับน้องคานอสเสียงอีสาน อยากดูหน้าเวทีอู้อยากให้มาเห็นอยากให้มาเห็นครับพี่น้อง อยากให้มาเห็นอยากให้มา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 ออกมา สารต่อกับดาวร้ายป้ายแดงนี่คือนางเอกสาวร้ายป้ายแดงเบลลลิตา มักเบารุ่นน้องทั้งนางเอกทั้งดาวร้าย ทั้งนางเอกทั้งนางเอกทั้งดาวร้ายทั้งเด็กน้อย สวัสดีแม่อำนวยครับสวัสดีพี่ปุ๊กปิ๊กนะครับเปิดวงนี้ขอให้ปังๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีแม่จอยนะครับอยากดูหน้าเวทีมากครับมามามา แอดมินมาอยู่จากคนเดี๋ยวนี้ ปังปังมันมานะทุกคนเอาแม่เบาเนี่ยมัน เบาเนี่ย
สวัสดีทักทายพี่น้องจ้า สวัสดีทักทายพี่น้องนะจ้าวันนี้เป็นงานมินิคอนเสิร์ต เป็นงานเฉพาะกิจค่ะพี่น้องค่ะ น้องเกมเจ๋งได้ทุกอย่างแมนค่ะ ได้ดูแน่ แสดงอยู่บ้านโศกจ้าบ้านโศกคอนสวรรค์ค่ะ เป็นงานมินิเพิ่นจ้างหมู่บ้านค่ะ ไว้หน้าเวทีให้ดูหน่อยว่าสันว่า เดี๋ยวไปบอกหัวหน้าเพิ่นก่อน เพิ่นว่าไปไล่หน้าเวทีให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่าอยากเบิ่งนะ
ไม่ได้เอาขากวางมา
ทางล่างนะ
คิวกรุงเทพคิวกรุงเทพยังไม่มีเลยครับ เห็นได้ไหนบ้า ขากล้องไม่ได้เอาขากล้องมาไหมอยากไปไล่ดู ไม่ได้ขากล้องมาบ่ไอ้กอบไอ้กอบเจ้าขากล้องมาบ่ ขากล้อง เดี๋ยวเดี๋ยวจะไล่ผ่านเพจหมอลำขวัญใจเป็นแฟนนะครับ วันวันวันเอาขากล้องมาบ่ เอาขากล้องมาบ่ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไลฟ์ผ่านเพจหมอลำขวัญใจเป็นแฟนนะครับทุกคน โคราชนิ้วจ้ะ ยังนะครับผม โคราชมือมือไหนเนาะเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวเขายันลงอะไรแล้วเดี๋ยวโทรหาแอดมินก่อนให้ให้ไลฟ์สดหน้าผ่านเพจหมอลำขวัญใจเป็นแฟนให้หน่อยเนาะ ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย เดี๋ยวไลฟ์ใหม่เลยไลฟ์ใหม่